สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนอุดรชวนแซ่บ มื้อนี้ก็มีเมนูมาแนะนำครับ อ่อมไก่แซ่บๆกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอุดรชวนแซ่บแหน่เด้อครับในช่อง YouTube ขอบคุณครับมามาครับพ่อแม่พี่น้อง อ่อมไก่แซ่บๆคนอุดรเฮ็ดเองครับ แซ่บๆเลย ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆกินกับผักขา แต่ว่าเน้นอ่อมไก่ครับคนอุดรมัก ตามที่จริงถ้าคนอุดรเฮ็ดอีหลีต้องคั่วเหลือน้ำน้อยๆอั่วรั่ว อันนี้อยากหูบน้ำ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียว อ่อมไก่ฮ้อนๆ อ่อมใส่บักเขือใส่ผักใส่ผักชี หอมข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วพร้อม แซ่บๆตำบักหุ่งเผ็ดๆบาดนี้พี่น้อง มามาครับมากินข้าวแลงนำกัน บ่ต้องอิหยังหลายดอกครับ คนบ้านเฮา ส่ำนี้ก็พอละ แซ่บพี่น้องเอ้ย <coughs> โดนๆกินเที่ย เปลี่ยนข้างคุยก่อนข้างนี้แสบเล็บเป็นหยังบุเนี่ย <coughs> เดี๋ยวแบบพี่น้อง แซ่บครับ เข้ากันดีขนาดครับอ่อมไก่ตำบักหุ่ง กับข้าวเหนียว แซ่บว่าพี่น้อง ใส่กับผักขา โดนๆกินเที่ยครับอ่อมไก่ แซ่บครับอ่อมไก่กับตำบักหุ่งเนี่ย มาครับมาพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงกันครับผม คนอุดรชวนแซ่บด้วยครับ ใน YouTube ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บ คนอุดรบ่ตำใส่บักนาวเด้อครับคนอุดรตำใส่บักขามเปียก คนอุดรตำแบบบ้านๆ มาครับมาผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม อ่อมไก่แซ่บๆตำบักหุ่งเผ็ดๆ เออมือเป็นหยังมาข้างนี่ แสบเสยวะนี่แหมแสบเล็บ คุยตำบักหุ่งบ่ได้เลย แสบเล็บ ได้คุยข้างบ่ถนัดมาข้างซ้าย แซ่บครับ หอมเครื่องหอม ข้าวคั่ว อ่อมไก่ใส่ข้าวคั่วเนี่ยหอมเลยครับ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆกันครับผม ตำบักหุ่ง เผ็ดๆอ่อมไก่แซ่บๆ ขออนุญาตนะครับข้าวเหนียวเบิดใส่ข้าวเจ้าตัว เนี่ย ข้าวเหนียวคนอุดรซื้อมาหน่อยเบิดสองห่อ บ่อิ่ม ขอนับข้าวเจ้าต่อครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง ข้าวเจ้าก็แซ่บเพื่อหอม ไปบ่ทันได้กินข้าวก็หาแนวกิน ไม่กินได้ครับกินไปน้ำเบิ่งไปน้ำ แซ่บอ่อมไก่ ไม่ได้กินโดนแล้ว คนอุดรชวนแซ่บเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้คนอุดรก็ขอฝากพ่อฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนอุดรแหน่เด้อครับ ช่องน้อยๆใน YouTube เด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม